สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะบอกเล่าถึงเรื่องของสีสันแห่งอารมณ์นะคะ ซึ่งแพทได้ทำกิจกรรมนี้กับเด็กๆที่วัดป่าช้างขาวที่ได้ไปปฏิบัติธรรมในเดือนที่ผ่านมานะคะ โดยที่แพทนะคะได้นำเอาสีต่างๆนะคะมาเป็นตัวแทนนะคะของอารมณ์ในฝ่ายของอกุศลนะคะ ฝ่ายของกุศลและการชำระจิตของตนให้ผ่องใส เพื่อที่จะให้เด็กๆเหล่านั้นนะคะได้เข้าใจ หลักธรรมคำสั่งสอนที่สำคัญอันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการชำระจิตของตนให้ผ่องใส ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแพทย์จะมา นำเสนอถึงนิยามนะคะ ที่แพทย์ให้นะคะ โดยใช้สีเป็นตัวแทนของอารมณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แต่ละสีเป็นตัวแทนของอารมณ์อะไรกันบ้าง